เดี๋ยววันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาวาดรูปกันต่อดีกว่า
ครั้งที่แล้วเราวาดรูปตัวเองกันไปนี่นาพี่ฝน
อืมใช่แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดอย่างอื่นมั่งอะนะ
หมายความว่าจะวาดเป็นตัวฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ
แหม จะวาดเป็นตัวนายงั้นเหรอปุ๊กปิ๊กงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าวาดรูปเพื่อนเราทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะ
<laughs> วาดรูปเพื่อนเราทั้งหมดนี่คือใครอ่ะ
<laughs> เอาก็นายไง
อ๋อ งั้นวาดเริ่มจากฉันก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อนเราก็มีเยอะเหมือนกันนะแต่วันนี้จะมาวาดวาดปุ๊กปิ๊กวาดโบแล้วก็วาดจอร์จก่อนน่ะ
โอ้โห เราเมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันวาดรูปนายก่อนก็แล้วกันปุ๊กปิ๊ก
อ่า งั้นเดี๋ยวฉันวาดรูปตัวเองฟังดูแปลกๆแฮะ
เอาหน้าเอาหน้านี่ไงนายก็ไม่ได้วาดยากนะเนี่ยปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนายสีดำใช่หรือเปล่า
ฉันสีดำสีเทาก็ได้แล้วแต่
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันวาดนายเป็นสีดำก็แล้วกัน
เอาล่ะ ฉันจะตั้งใจวาดก่อนดีกว่า
ดูเหมือนว่าตอนนี้เราสามารถลงสีได้แล้วงั้นเดี๋ยวพี่ฝนลงสีปุ๊กปิ๊กเป็นสีดำทั้งหมดในเวลาแผบเดียวเลยก็แล้วกันนะ
<laughs> งั้นฉันจะต้องทำให้เป็นสีอื่นจะได้ไม่เหมือนกัน
<laughs> นายจะวาดตัวเองเป็นสีอะไรอ่ะ
โอ้ ฉันเป็นคนเทาๆนะ
แหมปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ฉันลงสีตัวนายเรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้ย แล้วพี่เอกเสร็จแล้วแล้วนั่นน่ะ
ฮะพี่เอกเรียบร้อยแล้วเหรอ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs>
โอ้แป๊บเดียวเลยพี่ฝนเพิ่งจะวาดดวงตา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เอกไปยืนรอตรงนู้นก่อนก็ได้
ยืนรอตรงไหนอ่ะ
แดดมันร้อนน่ะ
แดดมันร้อนโอเคได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนขอวาดจมูกนี้จมูกปุ๊กปิ๊กก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ
<laughs> อะไรของนาย
จมูกฉันแดงตรงไหน
จมูกนายแดงแบบนี้แล้วปุ๊กปิ๊กนี่มันจะได้ตัดกันนี่เดี๋ยวมีหูสีส้มตรงนี้นิดนึง
เดี๋ยวหูฉันสีส้มที่ไหน
นี่ไงหูตรงเนี้ยข้างในอ่ะ
หูข้างในฉันสีชมพู
เอาเอาหน้าเอาหน้าสีแบบนี้ก็น่ารักตะมุตะมีดีออกนะ
พี่เอกไปไหนแล้วอ่ะพี่ฝน
พี่ฝนวาดรูปเรียบร้อยแล้วอ่ะทุกคนนี่สมัครก่อนสมัครก่อนนะ
สมัครเลยเหรอ
แทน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 มาแล้ว
ฉันยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เอ้าทำไมวันนี้นายวาดช้าจังเลยอ่ะ
layer ฉันหายไปเมื่อตะกี้เนี่ย
เอ้านี่ไงมาแล้ว
เป็นไงเท่เปล่า
โอ้โหหล่อเท่มากเลยนะเนี่ยปุ๊กปิ๊กเหมือนนายเด๊ะๆเลย
ยังไม่ทันเอา layer ปากลงไปข้างล่างเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยตรงนี้ใครอ่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ใครอ่ะ
ฮะ
นี่ใคร
ปุ๊กปิ๊กเอง
นี่ปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กเอง
นี่พี่เอกนี่นาเนี่ยมีชื่อขึ้นอยู่ข้างบนน่ะ
<laughs> เหมือนเปล่า
เหมือนมากเลยเหมือนนายเด๊ะๆเลยอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เหมือนตรงไหน ฉันตาเป็นแบบนั้นที่ไหน
โอ้ยอย่างเท่เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กก็วาดสวยพี่เอกก็วาดสวยโดยเฉพาะพี่ฝนวาดสวยที่สุดเลย
ว่าแต่ว่าตอนนี้เราวาดปุ๊กปิ๊กเสร็จแล้วอ่ะต่อไปเราจะต้องวาดใครต่อละพี่ฝน
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราวาดโบ้กันต่อเลยไหมอ่ะ
วาดโบ้เนี่ยนะ
ใช่แล้วอยากวาดโบ้มานานแล้วอ่ะ
อ๋อเจ้าโบ้วาดยังไงกันนะ
เอาโบ้ก็เป็นน้องหมาน่ารักน่ารักตามุตามิวาดไม่ยากหรอกนะ
ว่าแต่ว่าโบ้นี่พันธุ์อะไรอะพี่เอกอยากได้พันธุ์ไหนก็พันธุ์นั้นละนะปุ๊กปิ๊ก
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะวาดโบในแบบที่ขนฟูฟูปุยปุยดีกว่า
พี่เอกจะวาดโบ้เป็นแบบบอลลูน
<laughs> โบบอลลูนเหรอ โบลอยได้เหรอ
ไม่ถึงกับลอยได้พี่ฝนแต่พี่เอกชอบให้โบ้ตัวกลมๆมากกว่า
นี่เดี๋ยวพี่ฝนจะวาดโบให้มีหยักหยักตรงตรงคอนิดนึงนะตรงหัว
อ๋อเดี๋ยวก่อนแผงคอนั่นน่ะโบ้จะเป็นนี่เหรอเป็นสิงโตเหรอ
อืมก็น่าจะใช่นะเพราะว่าโบมีขนเยอะอะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนกำลังวาดอยู่เห็นหน้าเปล่า
เออพี่เอกไม่เห็นพี่เอกก็วาดของพี่เอกเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะต้องมีหางฟูฟูปุยปุยนิดนึงอะนะ
หางฟูฟูด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็โบตอนที่อยู่ในเมืองซากุระหางก็ฟูฟูปุยปุยอ่ะแล้วก็มีขนเยอะๆอ่ะ
อ๋อแบบนั้นนั่นเอง
เนี่ยหลังจากนั้นนะเดี๋ยวพี่ฝนจะลงสีที่แผงคอข้างหน้าหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อพี่ฝนลงสีด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวลงสีเขาเรียกว่าอะไรนะตรงไอ้เนี่ยหน้าอกอ่ะ
อ๋อระบายสีทั่วๆไปตามตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วทุกคนนี่เนี่ยเดี๋ยวขอระบายสีตรงแผงคอตรงนี้ก่อนก็แล้วกันแล้วพี่ฝนก็วาดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะทุกคน
โอเค เออแล้วฉันวาดเจ้าโบ้ออกมาเป็นแบบนี้จะเป็นไรไหมเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกวาดยังไงก็ได้ก็ได้โบปุ๊กปิ๊กจอร์จเหมือนกันก็น่ารักกันคนละแบบอ่ะ พี่เอกวาดไปถึงไหนแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกโปร
โอ้ทำไมวาดเร็วจังเดี๋ยวพี่ฝนขอลงสีข้างหลังหน่อยนึงก็แล้วกันนะ
ทำไมสองคนนี่วาดกันเร็วแท้อะ
อ๋อพี่ฝนไม่ได้วาดเร็วขนาดนั้นปุ๊กปิ๊กพี่ฝนก็อันนี้อยู่ลงสีอยู่
อ๋อดูดิฉันเพิ่งจะดาบเส้นเสร็จเอง
เอานายเพิ่งลากเส้นงั้นเหรอ
ใช่แล้วเอาลงสีละ
อ๋อพี่ฝนลงสีตรงเออสีขนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปวาดตรงดวงตาแล้วอ่ะทุกคน
อ๋อพี่ฝนขึ้นตาแล้วเหรอ
ใช่แล้วเนี่ยกำลังวาดลงสีอยู่อ่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวพี่เอกไปรอตรงนี้ก่อนแล้วกันร้อน
ไปรอตรงไหนอีกแล้วอ่ะ
หาที่ร่มๆรอ
ทำไมพี่เอกวาดเร็วจังเลยอ่ะ
<laughs> ก็แค่วาดเป็นบอลลูนเอง
พอพี่ฝนวาดนานเดี๋ยวเดี๋ยวขอดวงตาก่อนดวงตาของโบเขาก็จะแบบใสๆเปล่งประกายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกินกล่องแก้วเนี่ยเดี๋ยวขอลากอุตะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ
ฮะ เท่ปะล่ะ
<laughs> เห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงข้างหน้าจอ
เอามากระโดดโชว์หน่อย
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นี่นี่ได้ดวงตาแล้วอ่ะทุกคน เฮิบเจิบนี่มีดวงตาเป็นกุ๋งกิ่งเปล่งประกายด้วย
โอ้ยเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
โอ้พี่เอกเรียบร้อยนานแล้วเหรอ
เออพี่เอกรีบอะ
โอ้รีบไปไหนแล้วพี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กเสร็จยังอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเสร็จหรือยัง
อย่าเพิ่งกวนฉันกำลังลากเส้นตัดอยู่นิดหน่อย
เออพี่ฝนก็กำลังวาดจมูกอยู่อ่ะ ต่อไปก็จะวาดนี่เลยปาก
โอ
ปากของโบก็จะยิ้มแฉ่งแฉ่งนิดนึงอะนะ
้ พี่ฝนวาดอะไรแลบลิ้นด้วย
อ่าโบแลบลิ้นน่ะน่ารักดีอ่ะ
อ๋อโบต้องแลบลิ้นอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่าก็โบในเมืองซากุระเราเขาน่ารักตะมุตะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อตรงไหนเดี๋ยวอ๋อลืมไปลืมว่าตรงหู
โอ้โหพี่ฝน
มีอะไรเหรอ
ใส่เยอะไปแล้ว
ทำไมอะนายมีอะไรอ่ะ
อ่ะฉันวาดไม่ทันอ่ะ
ฉันตั้งใจวาดสุดๆไปเลยนะเนี่ยนะขอบอกอ่ะ
เหรอ
พอตั้งใจวาดมากเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะหนึ่งห้าสองห้าสามมาแล้ว โอ้โห อย่างเท่
โอ้โหแล้วดูใส่ซะเยอะเลยเส้น
เอาเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นั่นนายเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดเลยว่าสวย
เออฉันลองวาดแนวข้างดูมั่ง
<laughs> เออสวยดีสวยดีเอาแล้วพี่เอกไปไหนอ่ะ
พี่เอกเหรอ
อ้าวพี่เอกหาย
เห็นบ่นร้อนๆแล้วก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอานี่ไงใต้ต้นไม้ก็ไม่มีเอออุตะเหมือนฉันเห็นอะไรที่หางตา
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยนี่ตัวอะไร
เดี๋ยวอ่ะนี่จิ้งจอกก็เปล่า
<laughs>
<laughs> นี่จิ้งจอกเหรอ
ฮะ
นี่จิ้งจอกเปล่า
ไม่ใช่
นี่ใคร
หมาญี่ปุ่น
หมาญี่ปุ่นเหรอ
หมาญี่ปุ่น
อ๋อนี่บ้อมแบบญี่ปุ่นงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาโบของพวกเราไปเล่นสวนสนุกตรงนั้นกันหน่อยดีกว่าไหมอ่ะ
อ่าไปเล่นสวนสนุกตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่แล้วนี่นี่สวนสนุกใกล้ๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
เนี่ยชิงช้าชิงช้า
อ๋อนี่เขาเรียกสนามเด็กเล่น
เอางั้นเหรอเดี๋ยวมีใครมาผลักมาผลักชิงช้าให้ฉันหน่อยได้เปล่า
แล้วเราจะผลักกันเองไหวเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่รู้สิผลักให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ได้แบนเป็นแผ่นกระดาษนี่จะผลักไปไหมเนี่ยฮึบโอ้โห
เออผลักมาเลยผลักมา
ปิวเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักดีอะน่ารักตะมูตะมิ
อ่าเป็นไงดูของพี่เอกดิโอ้โหกระเด็น
เฮ้ยอย่างเท่เลยอะขอบอกโอ้ยสุดยอดสุดยอด
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงน่ารักไหมอะ
เออน่ารักดีนะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะต้องวาดจอร์จกันนะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วฉันจะวาดจอร์จได้ไหมเนี่ย
ทุกคนครับวาดจอร์จออกมาให้น่ารักน่ารักหน่อยนะครับ
โอเคนะจอร์จเดี๋ยวพี่เอกจะวาดให้ออกมาดูเท่เลย
จอร์จนี่เขาเป็นไดโนเสาร์นะรุ่นโบราณโบราณเลยนะเนี่ย
นี่นี่
นี่รุ่นทีเล็กเลย
ทีเล็กเลยเหรอ
ใช่แล้วจอร์จก็เป็นทีเล็กแล้วขอบอก
อ๋ออ้าวแย่แล้ว
ไม่เหรอ
พี่เอกวาดเป็นก็อดซิลล่าไปแล้ว
จอร์จเป็นก็อดซิลล่าก็ได้เหมือนกันละมั้ง
เออน่าจะคล้ายๆกันอยู่นะพี่ฝนนะ
เนี่ยได้ที่ฝนใส่เขาให้เขาก่อน
เขาอะไร
นี่ไงเขาของจอร์จอะ
จอร์จได้มีเขาไม่ใช่หรอ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ
อันนี้เขาเรียกว่าแผงหลัง
เอาแผงหลังเหรอ
แผงหลังแผงหลัง
อ่านี่ไงพี่ฝนวาดเสร็จแล้วเดี๋ยวขอวาดดวงตาของจอร์จก่อน
เออ
จอร์จก็จะมีดวงตาเล็กๆตะมุตะมิ
ทำไมคราวนี้พี่ฝนวาดเสร็จเร็วอ่ะ
อ่าพี่ฝนเก่ง
ฮะพี่ฝนเนี่ยนะ
อ่าพี่ฝนเก่ง
เฮ้ยแล้วฉันวาดขาจอร์จไม่ได้อ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
งั้นวาดขาไก่ไปแทนแล้วกัน
วาดขาไก่ได้ไงล่ะปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันลงสีก่อนดีกว่า
ก็ฉันเห็นนะมีแค่สามนิ้วเองฉันวาดแค่นี้แหละเหมือนขาไก่อ่ะ
เดี๋ยวฉันวาดลงสีก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาลงไปดิฉันยังไม่ได้ลงฉันวาดขาไก่ให้จอร์จก่อน
อ่าได้เลยได้เลยเดี๋ยวออกมาดูกันดีกว่าว่าของใครจะสวยกว่ากัน
จอร์จนี่ขาไก่นายน่ากินมากเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่ฝนวาดอันนี้ก่อนลงสีเรียบร้อยแล้ว
โอ
เดี๋ยวหลังจากนั้นพี่ฝนจะระบายสีแผงหลังของจอร์จนะ
้ เออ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 แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เดี๋ยวลงสีก่อนทุกคน พวกปิ๊กนายวาดไปถึงไหนแล้วอ่ะ
เกือบจะเสร็จแล้ว
พี่ฝนลงสีแล้วเดี๋ยวต่อไปจะต้องวาดอันนี้ก่อนแก้มตะมุตะมิยิ้มแฉ่ง
จอร์จมีแก้มด้วยเหรอ
นี่ไงจอร์จตะมุตะมิยิ้มแฉ่งเนี่ยนะให้หัวใจด้วยขอบอก
มีหัวใจอีกต่างหาก
อ่านี่ไงหัวใจจอเนี่ยรักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
แย่แล้วจอร์จฉันขาไก่
<laughs> ทำไมอะจอร์จนายขาไก่แล้วไหมอะ
ขาไก่ซุปเปอร์หิว
เรียบร้อยยัง
เสร็จก็ได้
อ่ะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอันนั้นของใคร
นี่ไงของพี่เอก
อันนั้นของพี่เอกไหนของพี่เอก
นี่ไง
อ๋ออันนี้ของพี่เอกซ้ายมือของพี่เอกแล้วขวามือนั่นของใคร
ก็ของฉันนะดิ
เฮ้ยจอร์จนายออกมาดูดี
ฉันขาไก่อ่ะ
<laughs> นายออกมาดูดีเหมือนกันนะเนี่ย
นายเป็นญาติกับไก่มาฉันว่าขาเหมือนเหมือนกันเลย
ฉันไม่ได้เป็นญาติกับไก่สักหน่อยนะพวกปีฉันเป็นญาติกับพี่เคต่างหากล่ะครับ
เออจอร์จพี่เอกอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วจอร์จเป็นญาติกับนกหรือไก่อะนะ
เอาจริงเหรอครับจอร์จเพิ่งรู้นะครับเนี่ยพี่เอกบอกพี่จอร์จก็เชื่อหมดเลยอ่ะ
เพราะว่าจอร์จอ่ะนายอ่ะเหมือนกับนกกระจอกเทศมากเลยนะรู้เปล่า
เหมือนตรงไหนอะครับ
เหมือนตรงเล็บไง
อืมเล็บจอร์จเหมือนกับพี่นกกระจอกเทศเหรอครับ
ใช่ขาก็ลักษณะเดียวกันด้วย
โอ้อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะบรรพบุรุษจอร์จเป็นนกกระจอกเทศด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่บรรพบุรุษจอร์จหมายถึงจอร์จนะเป็นบรรพบุรุษของนกกระจอกเทศต่างหาก
จอร์จจะเริ่มงงๆแล้วอะครับทุกคน
เออ
<laughs> โอ้อย่างเท่เลยนะเนี่ยสุดยอดไปเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนเราไปเล่นตรงชายหาดฝั่งนู้นกันมั่งดีหรือเปล่าอ่ะ
ฉันเริ่มสับสนแล้วว่าฉันจะเป็นปุ๊กปิ๊กหรือว่าฉันจะเป็นโบเนี่ย
แล้วตกลงนายเป็นใครกันแน่
ตอนนี้ฉันเป็นโบอยู่อะ
เอาแล้วพี่เอกหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ไปแอบทำไมอ่ะ
มันร้อนไง
เดี๋ยวเรา reload รูปภาพของเรามาใหม่กันดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนทายว่าเราเป็นใครกันแน่
อ่างั้น reload เลยละกัน
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามฮึบชืบมาแล้ว
โอ้แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นใคร
ไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าตอนนี้เราเปลี่ยนร่างกันแล้วอ่ะทุกคน
มีคนไม่ได้เปลี่ยนอยู่คนนึงไง
ใครอ่ะ
ฉันเอง
แล้วตกลงนายเป็นใครกันแน่
ตกลงฉันจะเป็นปุ๊กปิ๊กหรือว่าฉันจะเป็นโบดีเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นเอาอย่างงี้มากระโดดลงมาเร็วเข้า
ฮึบ
นี่เดี๋ยวพาเพื่อนเราไปที่ชายหาดไปนอนอาบแดดกันหน่อยดีกว่า
พี่ฝนตอนนี้แดดมันร้อนนะ
เอาหน้าเอาหน้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว
แต่ว่าพี่เอกอยู่ในร่างของจอร์จอะการนอนอาบแดดมันน่าจะไม่ค่อยดี
งั้นก็มานั่งใต้ร่มก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ ฮะอะไร
เดี๋ยวเขาลงไปนอนแปะอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ดูดิตอนนี้เป็นหมูแผ่นเลยเนี่ย
โอ้น่ารักดีชะมัดเลยนะเนี่ยงั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย